ห้ามทะเลาะกันนะ ห้ามทะเลาะกันนะ แบ่งกันกินนะ โอ้ย แบ่งกันกินนะคะ แบ่งกันกินนะ จ่าฝูงพี่น้อง อันตัวใหญ่ๆ นี่จ่าฝูง จ่าฝูงมัน โอ้ อันนี้อุ้มลูกมานี่พี่น้อง อุ้มลูกมา อันนี้อุ้มลูกมา ลูกอยู่ในท้องนะคะ อุ้มลูกอยู่ในท้อง อุ้มลูกอยู่ในท้อง ลูกน้อยๆ นะพี่น้องค่ะ ลูกอยู่น้อยๆ มีคนใจดี อันเด็กน้อย อันเอามาให้มันกินพี่น้องค่ะ เออ มา พี่น้อง ถ่ายลิงให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เป็นตาดีโตนพี่น้องค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็เอาอาหารมาให้ลิง จ่าฝูง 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 จ่าฝูงพี่น้องค่ะ หยอกกัน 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 Fighting the food. The big one, the one to keep the on, the small one eat. The big one only, he say he want to eat one person. குரங்கு, குரங்கு. Wow, wow, so many lah now come. Oh, yo, so many.